คนอยากจะแบบว่าอยากเก็บเงินอยากทำงานคือชอบด้านนี้อยู่แล้วเป็นคนชอบฟังเพลงชอบเต้นชอบสนุกชอบ
อืม อืม
entertain
อืม
เป็นคนที่แบบนอนกลางคืนก็นอนไม่ค่อยหลับอยู่แล้ว
อืม
แล้วแฟนก็ไม่มีให้กอด
เออ
ใช่ไหมไม่มีไออุ่นจากใครเลย
อันนี้คือประกาศหาแฟนไปในตัวเลยเนาะ
ก็เลย ประกาศหาแฟนในตัวโสดค่ะโสดมากเลยนะคะ
แล้วถ้าสมมติว่าวันหนึ่งเรามีแฟนล่ะ
มีแฟนก็ต้องแฟนต้องแบบต้องทำงานกับเราอะ
อืม
เออ
คือขอเถอะค่ะแฟนคนใหม่นะคะไม่ต้องช่วยใช้เงินอย่างเดียวช่วยทำงานด้วยไอ้ช่วยใช้เงินไม่ว่าแต่มาทำงานกับฉันด้วย
อืม
เออ
อืม
ช่วยให้มีค่านิดนึง
เออ
ฉันจะได้ไม่เหนื่อยมากกว่านี้ เป็นคนชอบทำงานไง
ยังต้องเป็นเด็กเหมือนเดิมหรือเปล่า
ก็เด็กเหมือนเดิมแหละ
เรายืนยันว่าเราจะไม่เปลี่ยน
เรายืนยัน
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
target อืม
ชอบผู้ใหญ่ไม่เป็น
อ่า
ผู้ใหญ่มาจีบตอนนี้เยอะมากขอบคุณนะคะแต่ว่าเอาบอกตรงๆแล้วค่ะไม่ชอบคนอายุเยอะ
เออ
คือคำว่าอายุเยอะคือ40 up ก็ถือว่าเยอะแล้วนะ
อืม
ชอบแบบอยู่ในเกณฑ์เดิมอะค่ะ
อ่า
23 24 25 26 27 28 29 30 31 32อะไรอย่างเงี้ย
เออ
กรุบอยู่
สัก 30ได้ 30ได้อยู่ใช่ไหม
กรุบกรุบ 30ได้อยู่ค่ะ
แต่เกณฑ์การคัดเด็ดเราก็จะแบบว่าเข้มข้นมากขึ้น
จะสูงขึ้นไหม
เข้มข้นมากค่ะ
เออ
อืม
คือตอนนี้เลี้ยงแบบบุฟเฟ่นะคะใครมานะคะก็บอกว่าเช้าชามเย็นชามเงินอย่าหวังว่าจะไปฝากไว้ในแบงก์อีก no ค่ะ no เพราะตอนนี้เงินไม่เหลือแล้วค่ะว่าเอาเงินไปต่อยอดนะคะ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนหลังเพื่อนเพื่อนแบบคอยสกรีนช่วยสกรีนยังไง
สกรีนสุดฤทธิ์โดยเฉพาะคุณบุ๋มคุณต้อมฮันนี่ฮันจอยยุ้ยปัณฑวันหลายคนนะคะช่วยสกรีนมากๆตอนนี้ถ้าเกิดจะมีใครสักคนมาจีบเพื่อนจะต้องไปกินข้าวด้วยกันก่อน
เออ
อืม
ไปกินเสร็จแล้วเหยียบเท้าใต้โต๊ะก็ได้ผ่านไม่ผ่านแก จริงไม่เหยียบใต้โต๊ะเลยผ่านไม่ผ่านผ่านไม่ผ่านอะไรอย่างเงี้ย
คือหลังจากนี้จะต้องผ่านด่านเพื่อนก่อนเป็นด่านแรก
เยอะมาก
เออ
และเพื่อนที่ผ่านนะคะมีทั้งเพื่อนที่เป็นสาวหล่อนะคะเพื่อนที่เป็นผู้หญิงแท้ผู้ชายแท้และเพื่อนลูกสาวที่เป็นเกย์เยอะมาก
เออ เออ
เออ
เขาจะคอยดูเขาบอกผีเห็นผีมันจะคอยดูให้ว่าแบบดีไม่ดีอะไรยัง
อ่ะ
แต่อย่างก่อนหน้าคือแบบเราจะผ่านด่านให้ตัวเอง
ไงเขาจะคอยดู มั่นใจเอง
ทำเองแล้วเออ
เออ
มั่นใจเองมากเมื่อก่อนนี้มั่นใจตัวเองเดี๋ยวนี้ไม่มั่นใจแล้ว
เรียนรู้ตัวเองไม่เป็นไร
เรียนรู้
เออ
ตัวเองแต่ว่าต้องมีเพื่อนคอยสกรีน
ล่าสุดที่พี่ฮันนี่บอกว่าไม่อยากให้พี่เอมีแฟน
ใช่เพื่อนทั้งวงการดีกว่าไม่ใช่แค่ฮัน
เออ
เออ
นี่ทั้งวงการบันเทิงเลยบอกว่าหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดยังเพิ่งมีแฟนเลย
เออ ใช่
อืม
เราขี้เหงาเราก็ยังไม่มีแฟนค่ะ
อืม
แต่เขามีคนชอบไหมโอ้ยช่วงนี้ฮอตมาก
เออ
แสดงว่ามีเข้ามาต่อ
มีเข้า
เยอะ
คิวแบบ
มาเยอะ
มากอ่ะ
เออ
อุ้ยเยอะอ่ะ40 กว่าคนอ่ะ
โอ้
แรงมาก
จริงๆจริงๆเยอะมากอ่ะ
ตายนั่งนับนะอันนี้จำ
แต่
แยกคัดได้ไหมว่าแบบ
มี
ผู้ชายเป็นยังไง
สาวหล่อประมาณ
อ่า
สาวหล่อเกือบ20 คนละ
เออ
อย่างละครึ่งเลยเหรอ
ฝรั่งอีกต่างชาติอีกประมาณเกือบ10 คน ผู้ชายที่เป็นผู้ชายเป็นนักฟุตบอลก็มีนักมวยก็มี
ในวงการ
ยิมนัสเล่นอะไรยิมเล่นกล้ามอ่ะฟิตเนส
ในวงการมีไหมคะ
ในวงการมีไหม
แต่ในวงการไม่มี
เอ
แล้วก็มีพวกในแบบอุ้ยหุ่นเลิศๆก็มี
อ มีใครเข้าวินไหม
ฮะ
มีใครเข้าวินบ้างไหม
ชอบสาวหล่ออ่ะ
อ่า
ชอบสาวหล่อ
แต่ที่พูดมานี่คืออายุเยอะหมดเลยเหรอคะ
ไม่ค่ะ
เข้าสาวหล่อ
ชอบสาวหล่อ
เขามารูปแบบไหนบ้างที่เขาเข้ามา
คือ
ส่วนใหญ่เขาไปจีบถึงในร้านก็มีนะ
อืม
ร้านเราเนี่ยมาให้ดื่มเราด้วยนะตลกตลกเราได้ดื่มจริงๆฉันไม่ใช่เด็กโฮสแต่ฉันได้ดื่ม
อ่า เออ เออ
เขาให้แบบให้ฉันที50 ดื่ม100 ดื่มนะเธอฉันใส่มงกุฎด้วยนะเขาให้ดื่มฉันเลยนะ100
เออ
ดื่มก็18,000งี้เขาเปย์กันอย่างนี้เลยนะ
เออ
เออ
เขารู้ว่าเราเป็นคนไม่เอาเงินใครแต่ถ้าให้ดื่มเราอ่ะแต่เราต้องกินแก้วช็อตให้เขาดูนะ
เออ โอ
แล้วก็ต้องอยู่ข้างๆเขาอะไรอย่างเงี้ย
้
รู้สึกยังไงบ้างที่เราเป็นคนโดนเปย์แล้ว
ตื่นเต้นมากงงมากกับเลยชีวิตเพิ่งโดนเปย์ครั้งแรก
เออมันเจอแล้วใช่ไหมทางของเรา
เธอ เวลาที่แบบเวลาแบบว่าไปวันนั้นไปทำเล็บเว้ยแล้วมีสาวหล่อตามไป
อ่า
ไปจ่ายค่าทำเล็บให้2,000น้ำตาจะไหลก็มองหน้าเขาเออเสียดายตังค์ไหมคะไม่เสียดายทำแล้วมีความสุขเห็นพี่เอยิ้มได้อะไรเงี้ยเราก็แบบอะไรวะแล้วฉันก็พยายามติดต่อเขาเอาเงินคืนเขาก็ไม่เอาเป็นครั้งแรกที่ทำเล็บฟรีแก
เออ เออ อืม อืม เออ
ฉันไม่เคยได้อะไรจากใครเลยอะ
แสดงว่าเปอร์เซ็นต์คนต่อไปนะจะต้องเป็นสาวหล่อสูงมาก
เออ
สูงมากที่แบบเปย์เรา
เออเออเออ
ชายแท้ชายแท้ยังได้อยู่ไหมแม่ชายแท้ยังได้อยู่ไหม
ฮะ อะไรนะ
ชายแท้
แทงได้อยู่ไหม
ใช้แท้ยังได้อยู่แต่ว่าขอเลือกนานๆหน่อยเพราะว่า
อืม
ยังกลัวอยู่ยังกลัวอยู่
อืม
อ่ะ
ใช่กลัวมากกลัวมากถามว่าฟ้องดีไหมฟ้องดีนะไม่ใช่ไม่ดี แต่ว่ามันช่วงหลังๆที่เขาเปลี่ยนแปลงไปแค่นั้นเองเออ๋อย่าไปว่าเขาเลยสงสารเขา
อ อ อ่า
อ่ะ
เข้าเรื่องเข้าเรื่องเลย
อะไร
เข้าเรื่องเลย
เขาดี
มาแล้ว
สรุปว่า
ในสายตาแม่แล้วสรุปแม่จะฟ้องเขาไหมหรือว่ายังไง
ฟ้องหรือไม่ฟ้องเออ
คือที่บ้านคุยกันแล้วค่ะว่าแบบว่าปล่อยเขาไป
อ่า
ก็คือเขาอยากได้อะไรให้เขาได้ไปหมด ว่าตอนนี้คือเอ๊ะไม่ฟ้องเขาแต่ถ้าเกิดทางบ้านเขาย้อนกลับมาฟ้องเราเรื่องรถเรื่องบ้านที่เราให้ไปแล้ว
อืม
แล้วเขายังต้องจ่ายส่วนต่างอีกไม่กี่หมื่นเขาทำให้ไม่ได้จ่ายไม่ได้ แล้วเขาฟ้องเรากลับ อันนั้นแม่จะฟ้องกลับเหมือนกัน
พี่เออะไรคือสิ่งที่เราตัดสินใจถึงไม่ฟ้อง
คุณพ่อคุณแม่ค่ะ คุณพ่อคุณแม่บอกให้จบไปด้วยดีให้จบไปเลยแบบว่า
อืมอืม
ถ้าบ้านนั้นเขายังเป็นคนอย่างนี้อยู่อ่ะเขาก็ไม่อยากให้ลูกเขาโดนแบบโดนบ้านนั้นมาว่าอะไรเงี้ยเพราะวันนั้นแม่กับพ่อค่ะ
อืม เออ
ที่บ้านพี่ข้าราชการหมดนายพลหมดเนาะอดีตนายพลเขาฟังอ่ะ
เออ
แม่เขาด่าเราออกรายการอย่างเงี้ยแล้วที่บ้านเราไม่ชอบแบบนี้ไงแต่เราไม่เถียงนะ
เออ อืม
เราไม่เถียงเขาสักคำหนึ่งเพราะว่าที่บ้านสอนมาดีค่ะ ว่าแบบห้ามเถียงผู้ใหญ่ห้ามแบบต่อให้เขาอายุน้อยกว่าเราแต่เขาก็คืออดีตแม่แฟนเราดังนั้นเราก็จะแบบปกติก็ไม่เคยเถียงผู้ใหญ่อยู่แล้ว
อืม อืม
ก็ปล่อยเขาด่าไปเขาอยากด่าอะไรเขาด่าไป
เออ
ใน
ที่
ใจลึกๆเราก็สงสารเขาด้วยไหม
เราก็สงสารไม่ได้สงสารอะไรมากหรอกค่ะ
ถ้าจะฟ้อง
แต่ว่าก็เป็นห่วงอนาคตน้องแค่นั้นเอง
เออ
ส่วนหนึ่งมันเกี่ยวกับที่เขาหลังจากจบรายการไปเขาได้ติดต่อมาขอโทษหรือมาขอคืนดีปะ
ก็อยากให้น้องอนาคต ไม่เขาไม่เคยเลย
เออ
อ่า
เอาจริงๆเขาไม่เคยขอโทษเราเลย หลังจากจบรายการวันนั้น
อืม
ถึงวันนี้แต่ได้ข่าวว่าเขาก็ทะเลาะกับคนชื่อ หยอกหยอก
อ่าใดๆเ
อ่
เขา
ออ
า
ทะเลาะกันเละเทะเลย เ
อืม
อ๋อ
พราะว่าเขาไม่ยอมแบบเหมือนกับว่าน้องเขาไม่ยอมเปิดเผยชื่ออะไรเงี้ย
อืม
อืม
เพราะเพื่อนเราอะสนิทกับเขา
อืม
เพื่อนเราก็เล่าให้ฟังว่าทะเลาะกันเรื่องนี้แหละเรื่องไม่เปิดเผยชื่อ
คือเราตัดหางปล่อยวัดไปเลยใช่ไหม
ปล่อยเลยค่ะ ปล่อย ให้น้องมีความสุขอะไรที่น้องมีความสุขแล้วคิดว่าดีก็ปล่อยเขาไป
อืม
อืม
เขามีมาขอคืนดีบ้างไหมไม่มี
ไม่มีค่ะ ไม่เอาแล้ว เป็นคนที่ ถ้าเลิกแล้วอะนิสัยเหมือนผู้ชาย
อืม
เลิกแล้วคือเลิกเลย แต่แค่ถามว่าห่วงไหมห่วง
อืม
แต่ในเมื่อน้องก็เป็นคนดี
อืม
หรือว่าคนอะไรเขาดูแลแล้ว support เขาแล้วเขา
อืม
happy เขามีความสุขเราก็มีความสุขด้วย
หลังจากนี้ถ้าเกิดว่าเขาติดต่อมาล่ะแบบว่าเอออยากจะคุยด้วยคุยแค่คุยแล้วก็แล้วกัน
ไม่อะ ไม่อะ
ไม่ให้โอกาสเลย
เจอก็คุยได้สมมติเจอก็สวัสดีครับแค่นั้นพอแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่ว่าอย่ามายุ่งกันอีกเลย
อืม
พอเหอะ เราไม่อยากให้แม่เขามาอาละวาดเราอีก พอเหอะ
เออแล้วในส่วนของคุณแม่เขาก็ไม่
พอแล้วค่ะ จบแล้ว แม่เขาเป็นดาว TikTok ไปแล้ว
อ่า
เออ
จริงๆจริงๆเราอยากได้คำขอโทษจากเขาไหมพี่เอ
ปล่อยไป ขอโทษแต่ปากแต่ข้างในไม่ได้ขอโทษก็ไม่ต้องขอโทษดีกว่าต่างคนต่างอยู่ดีกว่าเพราะว่าเราถือว่าเราให้น้องมากที่สุดแล้วในชีวิตเราแบบเราเลี้ยงดูเขามาเราส่งเสียเขาเรียนเราเหมือนแม่คนที่สองของเขาอะค่ะ
อืม
อ่า
ในเมื่อเราให้ทุกอย่างแล้วถ้าเรายังไม่ดีพอหรืออะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไร
อืม
เราก็ไม่จบกันแบบนี้แหละค่ะ
อืม
เป็นแฟนคนแรกที่จบแบบนี้นะ
อืม
ปกติแล้วแฟนทุกคนเนี่ยเดี๋ยวจะเห็นวันเกิดเอ๊เลยค่ะ10 สิงหาแฟนเก่าเอ๊มากันหมดเลยแฟนเก่าที่เป็นทอมแฟนเก่าอะไรมากันหมดอะค่ะ
อืม เป็นคนแรกที่จบไม่สวย
ก็เชิงไม่สวยแต่มันก็ไม่ได้ไม่สวยแบบน่าเกลียดนะแต่ว่ามันก็ไม่สวยอะ
อืม อืมเรียก
เพราะปกติคนอื่นจบแล้วก็ยังเป็นเพื่อนกันเจอกันคุยกันไปกินข้าวกันขนาดว่าแฟนเก่าเอ๊มีแฟนใหม่แล้ว
อืม
เราก็ไปกินกับเขาได้อะเราก็สนิทกับแฟนใหม่เขาด้วย
อืม อืม
ก็เป็นเรื่องปกติเรานิสัยเหมือนนักเลงนิสัยผู้ชายอะมันก็เลยแบบว่าไม่ได้มีอะไรแต่คนเนี้ยเราไม่ได้เพราะว่าแม่เขาประกาศแล้วว่าไม่ให้ลูกเขาแบบ
อืม
ไม่ต้องเกี่ยว
มา ใช่
ไม่ยุ่ง
อืมพอกันทีใช่ไหมครับ
ถ้า
ผู้ชายคนนี้
พอแล้วพอแล้ว
ถ้าวันหนึ่งเขาคิดได้แล้วเขากลับมาขอโทษ
ไม่เอาแล้ว
อืม
จบแล้วจบเหอะเราเป็นพี่น้องกันไปอะไรอย่างเงี้ยให้เขามีความ
เออ
คือขอให้น้องมีอนาคตที่ดีแล้วก็อยากจะบอกน้องเขาว่าแบบความหล่อหรืออะไรของคนเรามันไม่ได้คงทนตลอดไปเข้าใจปะ
อืม
ความดีหรือว่าเรียนหนังสือให้มันจบ
อืม
มีอนาคตหาอนาคตตัวเองดีกว่าการที่แบบมีคนมา support อ่ะ
อืม
เขาไม่ได้ support เราตลอดชีวิตนะ
อืม
คุณต้องหัดยืนด้วยตัวเองนะวันหนึ่งที่คุณเป็นผู้ชายที่เข้มแข็งมากๆเป็นผู้ชายที่แบบผู้ชายจริงๆอ่ะถามนักข่าวได้ผู้ชายทั้งหมดอ่ะผู้หญิงมาเลี้ยงตลอดชีวิตเขาก็ไม่ชอบนะ
เออ
เขาก็ต้องมีจุดยืนของตัวเองเหมือนเราเป็นผู้หญิงเหมือนกันถ้าให้ผู้ชายมาเลี้ยงเราทั้งชีวิตเราก็ไม่ชอบเราก็ต้องมีจุดยืนที่เราจะทำงานด้วยตัวเองรู้สึกภูมิใจในตัวเองบ้างก็อยากให้น้องภูมิใจในตัวเองว่าเป็นห่วงน้องก็ขอให้น้องมีความสุขมากๆก็มีสิ่งดีๆในชีวิตก็แค่นั้นเอง
อ่า
ณวันนี้ชีวิตเรา
อ่า
happy
happy มากค่ะ
happy อืม
เพิ่งรู้ว่าเป็นโสดโคตรมีความสุขอ่ะ
เออ
เฮ้ยจริงๆคือไม่เคยสัมผัสชีวิตเป็นความโสดเนี่ยประมาณ จะ20 ปีแล้วมันมีแฟนมาตลอดเลยอ่ะ
อ่า
พอเลิกกับแฟนปั๊บก็มีคนใหม่อย่างเงี้ยตลอดเลยอ่ะคือเราไม่รู้ไงว่าอะไรเราสวยแล้วรวยมากตอนนี้สบายใจแล้วก็คือ
เนาะ
โอเค
ทำงานก็ฝากไว้ด้วยก็ฝากละครด้วยนะคะเรื่องใหม่หลังคาใบบัวฝากธุรกิจจะทำสบู่สายมู
โอเค
อ่า
นะคะชื่อเพชรพญานาค
อืม
แล้วก็ทำร้าน3 วัน 2 คืนแล้วก็ Only Friends Bangkok นะคะตอนนี้คนเยอะมากก็มาได้นะคะเป็นคลับทอมโฮสที่หล่อที่สุดในประเทศไทยแล้วตอนนี้